สวัสดีค่ะ อันนี้ดูสิเนี่ย บรรทุกลูกๆไปไหน เต็มคันรถเลยนะคะ ดู เต็มคันรถเลย จะพาลูกๆไปไหนกัน ดูสิมีใครบ้าง ดู ตั้งไม่หมด ต้องตั้งข้างล่าง ตั้งข้างหน้านี้อีก ข้างหน้าก็มีอีกนะคะ ข้างหน้านี่เป็นใบเงินนะคะ ข้างหน้า ร้องกระจองงอแงกันนะคะ แม่จะพาไปไหน จะพาไปทำวัคซีนนะคะ วันนี้7ชีวิตนะคะ ที่ต้องทำวัคซีนนะคะ เนี่ยเต็มคันรถเลย อัดแน่นเลย ถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ กระเป๋าข้างหน้านี่ก็จะเป็นแม่ถั่วพู แล้วก็ถั่วงอกแล้วก็ถั่วเหลืองนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีฟ้าใส ข้าวนึ่ง ใบเงิน แล้วก็แสงจันทร์นะคะ มาทำวัคซีนวันนี้นะคะ เป็นไงลูกบุญส่ง เอ้ยกินข้าวเยอะเลย ดีขึ้นแล้วนะคะ วันนี้เราปล่อยออกมาข้างนอกบ้างละ ดีขึ้นแล้วมาได้กับพี่เขาเหรอลูก ออกมาอยู่กับพี่เขาเหรอลูก ฮะ บุญส่งเดินเดินเดินวิ่ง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  ดีใจแล้ว ดีใจแล้ว เห็นลูกเดินได้วิ่งได้นะคะ เวลาลูกไม่สบายแม่ก็ทุกข์ใจ นี่น้องดีขึ้นแล้วนะคะ เป็นไงลูก เป็นไง คุณหนูเป็นไง ฟ้าใส ฟ้าใสเป็นไงลูก เป็นไงลูก ฟ้าใสฉีดวัคซีนมา จะกินข้าวเม็ดเหรอลูก กินข้าวเม็ดอีกเหรอ หืม เมื่อกี้กินข้าวอาหารเปียกหมดซองนะคะ ยังกินข้าวเม็ดอีก ป้อนยาละ ค่อยดีขึ้นหน่อยลูก วิ่งได้ดีขึ้นนะคะ เวลาเห็นลูกซึมๆเศร้าๆแม่ก็โอ้เป็นห่วง กังวลใจ อุตส่าห์ หนีร้อนมาเพิ่งเย็นก็มาเจอ อย่างนี้ เนาะ ก็มาเจอช่วงไข้หัดลงพอดี นะลูกนะ อย่างนี้ก็ดีแล้วแหละ หายแล้ว ดีแล้ว แต่งตัวก่อนแม่ คนเป็นแม่ก็สบายใจนะคะ พอลูกดีขึ้นน่ะ สบายใจ เขาอยู่ในกรงหลายวันแล้ว ก็เลยปล่อยออกมาแล้วนะคะ เห็นดีขึ้นแล้วก็ปล่อยออกมา แต่ก็กินยาให้ครบอาทิตย์นะคะ เขาอยากออกไงเขาร้องอยากออก เลยปล่อยให้มาเดินสักนิดหน่อยนึง เดี๋ยวกลางคืนเข้ากรงนอนเหมือนเดิม ให้นอนในกรงเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าลูกมาจากไหนอยู่ยังไงมาจากไหนพอมาอยู่ถึงในมือแม่เกียงแม่เกียงก็รักหมดนะคะ รักหมดเลย คนเลี้ยงแมวอย่างเราเนาะถ้าแมวมาอยู่ในมือเราแล้วอะเราก็รักเขานะคะ รักเขาเหมือนลูกรักเขาแบบเหมือนทุกๆชีวิตที่อยู่ด้วยกันมานานนะคะ และไม่มีจะให้ใครไปได้นะมีคนมาขอนะคะ อยากได้แมวเด็กอยากได้แมวอะไรนู่นนี่นั่นแม่เกียงก็บอกว่าไม่ให้ ถ้าแมวอยู่ในมือแม่เกียงแล้วแม่เกียงยังไม่ปล่อยออกเด็ดขาดนะคะ ปล่อยออกไม่ได้เพราะว่าสงสารเขา พวกเขาอยู่กับเราอ่ะเขารักเราเขาวิ่งตามเราเดินตามเราอ่ะ อย่างบุญส่งเนี่ยวิ่งตามแม่ต้อยต้อยต้อยพอเดินพอออกจากมาจากกรงอ่ะเนี่ยดูสิเนี่ย สมชายเห็นไหมก็มานอนเนี่ย สมชายเนี่ยก็ของคุณเอกสิทธิ์นะคะเอามานะคะเนี่ย คุณเอกสิทธิ์บอกว่าฝากไว้ก่อนถ้าบ้านเสร็จก็จะเอาคืนนะคะพอคุณเอกสิทธิ์บ้านเสร็จแม่เกียงไม่ให้คืนเลยนะคะแม่เกียงบอกว่า ให้คืนไม่ได้แล้วเลี้ยงแล้วก็รักเขานะคะเขาก็รักเราเราก็รักเขา คุณเอกสิทธิ์บอก <laughs> ไม่คืนเขาก็ไม่ว่าอะไรนะคุณเอกสิทธิ์ก็ไปช่วยเหลือแมวอื่นๆต่อไปนะคะคุณเอกสิทธิ์นี่ช่วยแมวจรทั่วไปอยู่แล้วนะคะอุ้ยใครเกี่ยวข้างหลังแม่เจ็บเจ็บ เข้าสู่ ห้องนี้ก็ต้องให้อยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าเอาเข้าไปรวมในบ้านน่ะ ได้เป็นบางตัวนะคะบางตัวก็มีปัญหานะคะ ไปทะเลาะกันในบ้าน ให้เข้าไปนานไม่ได้เข้าไปแป๊บเดียวบางตัวทะเลาะก็ต้องเอาออกมา เนี่ยแยกส่วนก็อย่างดีตรงนี้คือบางทีให้อยู่รวมกันหมดอ่ะมันจะเป็นปัญหาก็คือแมวทะเลาะกันกัดกันมีทุกที่นะคะ แมวอยู่ด้วยกันเยอะๆมีไม่ทะเลาะกันเป็นไปไม่ได้นะคะแต่ว่าจะทะเลาะกันรุนแรงแค่ไหนเท่านั้นนะคะ นี่ส่วนฝั่งนี้ก็อยู่กันแบบนี้ เนี่ยถ้าเกิดว่า แมวฝั่งนี้ไปอยู่ฝั่งโน้นก็มีทะเลาะกันนะคะข้าวใหม่นอนบนเตียงเลยเหรอลูกฮะ โอ้ นอนบนเตียงเลยเตียงซ้ำซ่านะ นอนบนเตียงซ้ำซ่าเลยเหรอ ซ้ำซ่าเสียสละให้กับข้าวใหม่ใช่ไหม ซ้ำซ่า เสียสละให้กับข้าวใหม่เหรอลูกฮะ ตอนเช้าตอนเย็นนะคะจะหนาวตอนกลางวันจะร้อนเช้าเย็นนี่หนาวเลยนะคะเนี่ยเริ่มอากาศเย็นๆเข้ามาแล้วนะคะ กลุ่มนี้กลุ่มในห้องนี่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 ใหญ่คนเนี้ยเนี่ยไปเข้าห้อง ใหญ่คนเนี้ยเข้าห้องออกข้างนอกไม่ได้นาน นะคะเข้าห้อง เป็นไงลูกไปฉีดวัคซีนมาเป็นไง ซนซน ไปดูแม่ลูกซิฉีดวัคซีนมาแล้วเป็นไงบ้าง เป็นไงฉีดวัคซีนมาแล้วเดี๋ยวแม่ถั่วพูเนี่ย2 อาทิตย์นะคะเอาไปทำหมันนะคะ แล้วก็พอวันตัดไหมก็ฉีดวัคซีนเข็ม2นะคะก็พอดีเลยนะคะ คุณหมอบอกว่า2 อาทิตย์ให้ไปทำหมันเลยนะคะแม่ถั่วพูนะเดี๋ยวอีกหน่อยก็ได้เอาวิ่งออกข้างนอกแล้วนะลูกถั่วพูรู้ไหม อีกหน่อยก็ได้วิ่งออกข้างนอกแล้ว เฮ้ยอะไรลูกอยู่ในกรงนั่นแหละกลางคืนอยู่ในกรงนะเช้าค่อยออกนอนกับแม่หนู จะได้ไม่ต้องโดดเดี่ยวไงลูกกลางคืนคนโตๆเข้าไปหาที่นอนกันหมด หนูจะได้อยู่กับแม่หนูตอนกลางคืนไงคะรู้ไหม น้องเพชร โอเลี้ยง ขนุน พี่โชกุน ดอกแก้ว ตามแม่กัน น้องเพชรเนี่ยตอนที่เขามาแรกๆนี่ขาก็เดินกระเพกกระเพกนะคะตอนนี้ดีขึ้นเยอะเลยนะคะก็มีแค่นิดเดียวเดินกระเพกแค่นิดเดียวเองนะคะเอ้า ข้าวนึ่งโอ้โหข้าวนึ่งนี่ได้แผลกันทั้งหมอได้แผลกันทั้งแม่นะคะเอาข้าวนึ่งไปทำวัคซีนด้วยนะคะเพราะว่าทำที่เนี่ยไม่ได้นะคะเพราะว่าเวลาหมอมาฉีดที่นี่ทำไม่ได้เลยเพราะว่าข้าวนึ่งเนี่ย ค่อนข้างจะ ดุมากๆนะคะตบแล้วก็กัดด้วยนะคะ ทีนี้แต่ตอนที่เอาใส่กระเป๋าไปหาหมอเนี่ยเอาไปได้ เพราะช่วงเผลอก็อุ้มใส่กระเป๋านะคะดูหน้าเขานี่ดูหน้าเอาเรื่องเห็นไหมทีนี้พอไปถึงที่โน่นนะคะก็ตอนแรกก็ไม่มีอะไรนะคะพอจะ วัดไข้โอ้โหดิ้นตบนะคะหมอต้องพากันช่วยกันนะคะถึงจะได้ทำวัคซีนได้นะคะแต่ทำวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ย เดี๋ยวไปทำซ้ำอีกเข็ม2เพราะว่า หมอบอกว่า ห่างมาตั้งปีกว่าใช่ไหมข้อหนึ่งใช่ไหม ดูหน้าสิเนี่ยหน้าเอาเรื่องมากเลยเนี่ยดูหน้าเนี่ย หน้าเอาเรื่อง ร้ายร้ายเขาอะ ร้ายมากเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก อยู่ในนั้นแหละลูกอยู่นั่นแหละไม่ต้องออกมา ไม่ต้องออกมานะ ลุงปุ้นโอ้โหเดินไปไหนลุงปุ้นไปไหนครับ ไปไหนลูก ลุงปุ้นนี่ก็ยังฉีดวัคซีนได้อยู่ที่นี่ก็ฉีดได้ถือว่า ความร้ายไม่เท่ากับข้าวนึ่งข้าวนึ่งนี่ร้ายมากกว่านะคะข้าวนึ่งนี่จะร้ายมากกว่า ลุงปุ้นก็ยังมีความอ่อนโยนอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ สบายใจแล้วได้เอาข้าวนึ่งไปฉีดวัคซีนสบายใจแล้ว งั้นแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ดูโฆษณาให้กับน้องๆด้วยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆดูคลิปกันยาวๆนะคะจะได้เห็นน้องๆกันเยอะๆนะคะบางทีถ้าทำคลิปสั้นพ่อแม่ก็ว่าทำไมสั้นจังดูแป๊บเดียวเองยังไม่หายเลย ยังไม่หายสนุกเลยประมาณนี้นะคะก็แม่เกียงจะทำยาวๆ ให้ทุกคลิปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆค่ะ